สวัสดีครับฟลุ๊คครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับวันนี้นะครับเรามาทำอะไรกันตาย
รีวิวผลิตภัณฑ์ของ Loreal ตัวใหม่
แป้งนะครับ Loreal นะครับ everecreme นะครับมีแชมพูครีมนวดแล้วก็มาสก์เนาะก็ตอนแรกนะครับก็ใส่ก่อนใช้มีเราจะมีภาพก่อนใส่ใช้นะว่าผมเป็นลักษณะค่อนข้างแห้งเนาะ
ไม่ไม่ค่อนข้างแห้งมาก <laughs> ผมแห้งมาก
<laughs> เออเพราะปกติทรายไม่ได้บำรุงเลยใช่ไหมใช้แชมพูแล้วก็แล้วก็ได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 นะครับ
ไม่ได้บำรุงค่ะสระผมอย่างเดียว ใช่ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย ได้ข่าวว่าชอบใช้แชมพูประเภทฟองเยอะๆทำไมต้องเออทำไมต้องใช้ฟองเยอะ
ฟองเยอะๆเพราะว่าอะไรเพราะ มันใช้ปริมาณน้อยๆแล้วพอแบบว่าฟองมันเต็มหัวโอเคสะอาดแล้วจบประหยัด
เออเออ อ่า อ๋อ โอเคนะครับแต่ทรายรู้หรือเปล่าว่านะครับไอ้พวกแชมพูมีฟองเนี่ยมันจะมีซัลเฟตนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
เออพอมีแต่พี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกจริงๆก็เอ้ยเออเออเหรอเหรอเหรออ่าเสร็จปุ๊บพอมีซัลเฟตเนี่ยนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยขาดความชุ่มชื้น
อ๋อ
แห้งนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าอย่างเช่นในผงซักฟอกเราจะเห็นชัดมากนะครับเพราะว่าพอเราใช้ผงซักฟอกในมือเราจะแห้งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่มันจะตึงๆนะ
ใช่ก็เช่นเดียวผมเราเหมือนกันเนี่ยถามว่าทำไมเฮ้ยเรารู้สึกว่าผมเราแห้งพอใช้พวกแชมพูนะครับนั่นแหละก็คือ
อืม
Loreal นะครับก็ ซีรีส์นี้ต้องเรียกว่าซีรีส์เลยเพราะมีสี่รุ่นคือตอนแรกนี่มีสามรุ่นนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เพิ่งออกรุ่นใหม่ everecreme เนี่ยก็ทำให้ เขาจะตัดซัลเฟตออกนะครับ
ค่ะ
อ่าพอตัดซัลเฟตออกผมก็จะ ไม่ขาดความชุ่มชื้นหลังจากสระ
อืม
อืมนั่นแหละนะครับแล้วถามว่านะครับมันมีตัวให้ความชุ่มชื้นในในตัวผลิตภัณฑ์อีกนะครับก็เป็นดอกคาเมเลียโอเมก้าสามโอเมก้าหก
ค่ะ โอเมก้าที่อยู่ในน้ำมันตับ
ไม่มันก็มีประโยชน์กับผมด้วยนะมีประโยชน์กับร่างกายเราด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่เก๋ๆก็คือแชมพูรุ่นนี้ราคาไม่แพงเลยแต่นำเข้ามาจากอเมริกาเลย
อือฮึ ผลิตในประเทศอเมริกาเลยค่ะอ๋อ
ใช่ครับก็คือ มั่นใจในคุณภาพได้นะครับในราคาที่
ค่ะ
สบายๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คืออย่างนี้แถมเวลาหาซื้อถ้าชอบใช่ไหมหาซื้อที่ไหนหาซื้อที่วัตสัน
ที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
อ่าที่เดียวเท่านั้นนะครับแต่เนี่ยนิดนึงนะครับด้วยความมีหลายรุ่นนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกแบ่งแยกนิดนึงว่าใครเหมาะกับรุ่นนี้ everecreme เนี่ยจะเหมาะกับผมแห้ง
ค่ะ
นะครับแต่คนผมแห้งผมเสียนี่ต่างกันยังไงนะครับคนเขาบอกคนผมแห้งคือคนที่ไม่ได้บำรุงผมเป่าผมบ่อยๆนะครับอันนี้คือผมแห้งแต่ถ้าผมเสียนะครับก็คือคนที่เอ่อทำสีเยอะๆดัด
อืม ได้ รีผมค่ะ
ยืด รีดนะครับอันนี้จะไปเหมาะกับรุ่นสำหรับผมเสียนะก็ให้แยกนิดนึงนะครับเพราะเขามีหลายรุ่นที่เหมาะกับสภาพผมของพวกเรานะครับอย่างเงี้ยยังไง
ค่ะ
ก็ไปลองดูนะครับว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างแต่ค่อนข้างมั่นใจนะคือใช้ตั้งแต่ส่วนตัวพี่ใช้ตั้งแต่ ซีรีส์ที่แล้วไอ้สามรุ่นนั้นนะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งออกรุ่นใหม่ก็เลยน้องตานั่นแหละเหมาะมากๆเออโอเคได้ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะดีดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ